มาเรื่องของเราดีกว่าค่ะ เรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าโหยนอกจากหล่อแล้วยังเป็นบอสอีก
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยบอกว่าในชีวิตที่ใฝ่ฝันอยากจะเป็นเจ้านายของตัวเองบ้าง
ก็ต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
อยาก จริง อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองบ้างค่ะคุณผู้ชมชายหนุ่มเหล่านี้นะที่เรารวบรวมมาเนี่ย
ค่ะ
เขามีธุรกิจเป็นของตัวเอง เขานอกจากหล่อแล้วเขายังมีฉายาว่าเป็นบอสหรือเป็น CEO แบรนด์ดังด้วย
ค่ะ
แต่ละคนค่ะคุณผู้ชมขาไม่ได้ง่ายมาง่าย ๆ นะ แต่ละคนเนี่ยกว่าจะมีบริษัทหรือว่าแต่ละคนจะมีสินค้าหรือจะทำธุรกิจของตัวเองเนี่ยเขาต้องก้าวข้ามบันไดแต่ละขั้นมา
ค่ะ
จนถึงวันนี้มาเริ่มต้นกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะกับคนแรกคนนี้เลยนะคะน้องซีพฤกษ์ตอนนี้น้องซีพฤกษ์ต้องบอกเลยว่าโด่งดังมากๆ โด่งดังมาจากซีรีส์ค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อนะคะสำหรับซีพฤกษ์ค่ะ ล่าสุดซีพฤกษ์นั่งเก้าอี้ CEO นะ เจ้าของธุรกิจผลไม้อบกรอบ
อ่า
ภายใต้แบรนด์ซีฟรุตแน่ที่ผลิตนะผลไม้อบกรอบมี 2 รสชาติด้วยกันนั่นคือมะม่วงแล้วก็ทุเรียนอุ้ยอันนี้คนต่างชาติชอบเนาะ
ใช่ใช่
มะม่วงและทุเรียนเนี่ย
ใช่เลยใช่เลย
งานนี้ค่ะนั่งเก้าอี้ดูแลเองทุกขั้นตอนรวมไปถึงการเป็นพรีเซนเตอร์เองด้วยเก่งมากมากเลยค่ะซีพฤกษ์
ค่ะ
เลิศเนาะ
จริงค่ะ
พูดแล้วหิวเลยอะ อยากจะกินมะม่วงอบกรอบ
<laughs> ใช่ค่ะ
อยากจะกินทุเรียนอบกรอบ นี
<laughs> นะคะคนต่อไปค่ะ
่ ค่ะ
คุณไบรท์นะคะวชิรวิทย์ค่ะเขาบอกว่าเริ่มต้นนะคะเขาแบบฮอตอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะแต่เขามีแบบธุรกิจส่วนตัวด้วยเอาจริงเนาะใครๆก็มีความฝันที่อยากมีธุรกิจส่วนตัวเนาะ
จริง ใช่
อ่ะเขาก็แบบทำอะไรล่ะเขาก็ทำแบรนด์ธุรกิจเสื้อยืดของเขาเนอะสิคะโอ้ยรับรองนะคะ FC ของเขานะคะเขาก็คือแบบก็ขายไม่ทันแล้วมะแค่ FC นะคะชื่อแบรนด์ค่ะ Astro Stuff นะคะที่เน้นความเรียบง่ายหรูนะคะสวมใส่สบายแล้วก็เท่ด้วยนะคะเอาเป็นว่าใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายเลยถ้าใครที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะคะเชื่อว่า
ค่ะ
FC นะ F กันไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ
ขายดีมากนะคุณ
เจก็ ผู้หญิงผู้ชายใส่ได้ไง
ใช่และอย่างหนึ่งคือน้องไบรท์เนี่ยเขาใส่เสื้อถ่ายรูปลง
อ่ะเนาะ
IG
อยู่แล้ว
คุณคิดดูสิว่าคนตาม IG เขาเท่าไหร่
ใช่
16 ล้าน
เอาแค่ลาดตัวก่อนไหม
จริง
เครื่องแทบพังนะคุณผู้ชมเครื่องแบบสกรีนแทบพัง
จริง และคนหนึ่งอ่ะไม่ได้ซื้อตัวเดียวนะอย่างเล็กซี่เนี่ยถ้าจะซื้อนะซื้อ9ตัว
นะคะ
ใส่แล้วไม่ซัก <laughs> แล้วค่อยวนกลับมาซักใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไม่อย่างงานเซไม่ได้
ได้ไหม ใส่แล้วรักเขาว่าต้องซื้อ
เออ ใส่แล้วเหมือนอยู่ข้างๆกับคนที่เรารักอะคุณผู้ชมเอ
รัก จริง จริง
อ
น้องซีพฤกษ์เรื่องของอาหารการกินน้องไบรท์วชิรวิทย์ในส่วนของเสื้อยืดนะรักเขามาคนต่อไปรักเขาก็ต้องไปกินอีกแล้วว่า
ค่ะ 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 ใครอะคะ
ไปกินเลยค่ะน้องวินเมธาวินนะคุณผู้ชมค่ะเขาออกผลิตภัณฑ์ในส่วนของไอศครีมนะฮะรวมไปถึงมากะลองด้วยอันนี้คือสุดยอดมากๆแล้วอร่อยมากๆด้วยนะคุณผู้ชมสำหรับแบรนด์เวลโต้นะฮะคือรสชาติเนี่ยเป็นรสชาติที่ถูกปากคนไทยเป็นรสชาติที่แบบรับประทานแล้วนึกถึงหน้าน้องวินเลยเพราะละมุนมากรสชาติละมุนแล้วก็อร่อยอร่อยมากๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยเขาไปต่อคิวรับประทานกันแบบ
อ่า อืม ค่ะ
เยอะอะเอาง่ายๆว่าต่อคิวกันหลายคนเลยอะ
เอาจริงเขาก็แบบเข้าใจคิดเนาะว่าแต่ละคนจะทำอะไรนะบางคนต่อไปนี้นะคะคือน้องมิวศุภศิษฏ์เนี่ย
ใช่ ใช่
เนี่ยค่ะเขาก็ดังฮอตไม่แพ้กันเลยนะคะ
ใช่
เขาเรียกว่าเจ้าพ่อเทรนด์ทวิตเตอร์เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับน้องมิวเนี่ยนะคะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรปุ๊บนะคะก็เป็นที่สนใจเรียกว่าติดเทรนด์ทุกเม้นต์เลยทุกอันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเอาเป็นว่าในเมื่อว่ามีความสามารถในเรื่องของการแสดงแล้วร้องเพลงแล้วนะคะเบื้องหลังเนี่ยเขาก็เรียกว่าลุยเปิดบริษัทเลยคุณผู้ชมค่ะมิวศุภศิษฏ์สตูดิโอนะคะเป็นธุรกิจบันเทิงที่แบบครบวงจรเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะอย่าง
อืม อืม ค่ะ อ่า
The Ocean Eyes เป็นซีรีส์เรื่องแรกอุ้ย
The Ocean Eye
The Ocean Eyes เป็น
เขาถ่ายทำไป
ครบยัง
ค่อนข้างเยอะแล้ว
80% แล้วไหม
คิดว่าไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้า
ก็จะได้ดูแล้วเนาะ
ได้ดูกัน
อ่ะก็เรียกว่าขึ้นแท่น เรียกว่าส่วนใหญ่นะคะเกิดภาษา
CEO ไหม
ละครเนี่ยเรียกว่าผู้จัด
อ๋อแต่เขาเป็นมากกว่าผู้จัด
อันนี้คือผู้อำนวยการสร้างนะคุณผู้ชมดูดีเนาะ
ใช่ ยิ่งใหญ่อ่ะ
<laughs> อลังการ
รักเขาอีกแล้วอยากจะไปดูซีรีส์เขาแล้ว
เนี่ยนะรอติดตามนะคะคิดว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวได้ชมเพราะว่าถ่ายไปเยอะแล้วค่ะ
โอ้มาอีกหนึ่งหนุ่มดีกว่าคุณผู้ชมค่ะรักเขาอีกแล้วแล้วก็ต้องรักสุขภาพตัวเราเองด้วยนะคุณผู้ชมเพราะชายหนุ่มคนนี้ค่ะเขาออกผลิตภัณฑ์ในการดูแลตัวเองกับแบรนด์นะ Vital นะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่านั่นคือน้องบิวกิ้นพุฒิพงษ์นั่นเองค่ะบิวกิ้นเนี่ยต้องบอกว่าเขาเป็นสายเลือดนักธุรกิจเลยเพราะ
ค่ะ
คนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะก็ทำธุรกิจเป็นนักธุรกิจอยู่แล้วด้วย
ค่ะ
นอกจากน้องบิวกิ้นเนี่ยเป็นดารานักแสดงในวงการบันเทิงแล้ว
ค่ะ
เจ้าตัวยังเจียดเวลามาทำธุรกิจเกี่ยวกับวิตามินอาหารเสริม Vital Thailand นะคะที่บิวกิ้นเนี่ยทุ่มทุนทุ่มสุดตัวไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขั้นตอนการผลิตการโปรโมททำทุกๆอย่างด้วยตัวเองหมดเลยนี่สุดยอดมากๆใช่ค่ะ
ใช่ก็ดีเนาะก็เหมือนกับว่าเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่ไม่ต้องรอแต่งานแสดงของเราเนาะในแบบงานโชว์งานอะไรมันก็บางครั้งมันเป็นช่วงเป็นจังหวะเป็นโอกาสอะไรเงี้ยก็ถือว่าสนับสนุนนะให้เด็กๆรุ่นใหม่เนาะให้มองแบบว่าเนี่ยรุ่นพี่เนี่ยเป็นตัวอย่างนะคะคนต่อไปค่ะพีพีกฤษฏ์นะคะอันเนี้ยเขาก็เรียกว่าเอาความชื่นชอบของตัวเอง
จริง อืม ใช่ค่ะ
มาทำเป็นธุรกิจซึ่งดีก็เกี่ยวกับ
โอ้
accessory ที่อยู่ใกล้ตัวเรานี่แหละคุณผู้ชมขานะคะในแบรนด์
ค่ะ อืม
Color Culture ค่ะ
ค่ะ
ก็ในเรื่องของเสื้อผ้า หมวกนะคะ หรือว่าเคสโทรศัพท์และอีกอื่นๆเลย เรียกว่า accessory ที่ใกล้ตัวเราที่หยิบใช้บ่อยเปลี่ยนง่าย
ค่ะ
เรียกว่าอันเนี้ยนะเหมาะมากเลยหลายๆคนที่อาจจะ
ใช่
ชอบในแบรนด์ที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ของเขาก็เป็นดีไซน์ที่แบบเฉพาะตัวเลยเอาเป็นว่าสดใสน่ารักก็แล้วกัน ถ้าเกิดใครชื่นชอบนะคะ ต้องลองติดตามเรื่อยๆ เชื่อว่าจะต้องมีเป็นคอลเลกชันอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้ยรักเขาอีกแล้วไปซื้อหมวกไปซื้อเสื้อไปซื้อเคสโทรศัพท์ให้ครบเซ็ต
<laughs> เคสโทรศัพท์นะ นะ
เฮ้ยเลิศนะ คือแต่ละคนเนี่ยคือมองการไกลเป็นเจ้าของธุรกิจด้วย
ค่ะ
และของเหล่านั้นเนี่ยบรรดาแฟนคลับสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วย
ใช่ เหมือนคนคนนั้นอยู่ใกล้ๆเราตลอดเวลา
จริง
จริงนะ
มาคนต่อไปค่ะผู้ชมบอสคริสบ้างคุณคริสพีรวัสนั่นเองค่ะชายหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าทำธุรกิจเช่นกันด้วยการทำธุรกิจค่ะผู้ชมนั่นก็คือเปิดร้านข้าวมันไก่3พี่น้อง
ค่ะ อ่า
คือเขาเนี่ยทำธุรกิจหุ้นกับเพื่อนอีก2คนนะฮะก็เรียกว่า3พี่น้องเนี่ยแหละ ชื่อภาษาอังกฤษ Three พี่น้อง Chicken Rice อยู่ที่เดอะสตรีทรัชดานั่นเองค่ะจุดเด่นของร้านข้าวมันไก่ร้านนี้เนี่ยเขามีความหลากหลายและเขาตอบโจทย์สำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของการกินข้าวมันไก่โดยเฉพาะเลยใครว่างๆสามารถแวะไปอุดหนุนได้นะที่เดอะสตรีทรัชดาจ้า
อื ม อ๋อเอาละค่ะคนสุดท้ายของเรานะคะที่จะฝากตัวเป็น CEO นะคะเรียกว่า CEO รุ่นใหม่เลยนะคะก็คือน้องเซนสุภพงศ์นะคะก็เรียกว่าเป็นหนุ่มฮอตไฟแรงมากๆเลยนะคะก็มีความสามารถเยอะเลยนะคะเอาเป็นว่าก็มาลุยธุรกิจในแบรนด์ของตัวเองนะคะชื่อว่าแบรนด์สารสุขค่ะคุณผู้ชมเพิ่งเปิดตัวไปนะคะเป็นป๊อปคอร์นนะคะงานนี้หนุ่มเซนเขาบอกว่าตั้งใจทุกขั้นตอนตั้งแต่ถ่ายรูปนะคะแล้วก็โปรโมทเองทำทุกอ้ย่างด้วยตัวเองทั้งหมดเลยก็แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าหลายๆคนที่ชื่นชอบนะคะน้องเซนไปอุดหนุนน้องเซนได้นะคะ
ค่ะ โอ จริงคือต้องบอกว่าการจะเป็น CEO เนี่ยเราต้องทำทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง
จริงถูกต้อง
ให้รู้ เนาะ
เพราะมันก็จะรู้ถึงขั้นตอนการผลิตไงแต่เมื่อไหร่ที่ธุรกิจอยู่ตัวแล้วนะคะเชื่อว่าเดี๋ยวก็จะมีแบบอ่ะทำแบบนี้สิมีต้นแบบแล้วไงก็จะง่ายและแต่ก็ดีค่ะเราเป็นทุกขั้นตอนเป็นทุกอย่างด้วยตัวเองอย่างน้อยลูกน้องไม่อยู่เราทำเองได้คุณผู้ชมนะคะอ่ะ
ใช่ จริง อันนี้เป็นกำลังใจให้กับ
ค่ะ
CEO ทุกๆคนนะทั้ง8หนุ่มแล้วก็รวมไปถึงคุณผู้ชมทุกๆคนที่มีธุรกิจของตัวเองถึงแม้ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กๆหรือธุรกิจใหญ่ๆแต่ถ้าเรามีความสุขในธุรกิจนั้นหรือเงินทุนนั้นมันคือเงินทุนจากตัวเราหรือว่าจากครอบครัวเรานะขอให้ต่อยอดไปเรื่อยๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ